เรื่องเล่าจากสงครามเวียดนาม เกือบตายเพราะอยากได้ปืน ยู เอส ครับ ผมเคยไปสัมภาษณ์อดีตนายทหารท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งก็ผ่านศึกในสมรภูมิเวียดนามนะครับ ในช่วงปีพศสองพันห้าร้อยสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะครับ เรื่องราวนั้นก็เกี่ยวข้องกับปืน ยู เอส Army แบบ เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ หรือว่าบ้านเราเรียก สิบเอ็ด มม ครับ ไปลองฟังคลิปที่ผมสัมภาษณ์ท่านไว้บางส่วนนะครับ
อย่างศพ
ไอ้พวกปืนปืน ยู เอส อย่างเงี้ยของนายทหารอย่างเงี้ย หนึ่งเก้าหนึ่ง
มีมี
สิบเอ็ดมมเนี่ยในสงครามมีคนมาขายไหม
มี ไม่มีหรอกแต่ว่ามีไม่มี อย่างเราลาดตระเวนเนี่ยเขาก่อนที่เราจะออกปุ๊บเนี่ยผมไอ้ผู้บังคับหมวดเราก็จะบอกไว้ว่า ห้ามไฟฉาย อย่าไปอยากจะได้ของเขา
ครับ
ไฟฉายหรืออะไรก็แล้ว แต่ที่ว่าอาจจะมาเก็บมาเป็นอนุสรณ์อะไรอย่างเงี้ย
อืม
อย่างไฟฉายเนี่ย มันจะเอา มันจะเอาตูดออกนะ
ครับ
มันยังไม่มันยังไม่หมุนเข้าไป
ยังไม่ spark กันไงนะฮะ
ใช่ถ่านนี่ไม่มีวางนี้แหละ
อ
เออื
ม
เห็นมาปุ๊บหยิบมาปุ๊บนี่หมุนปุ๊บ
ตูมเลยอ๋อมัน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 
เออทุ่มเลย ศพเหมือนกันศพมันมันฉลาดนะพวกเนี้ยศพพอศพปุ๊บเอ่อปืนเนี่ย
ครับ
ยู เอส เนี่ย เออ มันจะให้โผล่มาในนิดนึงให้เราเห็น
อ๋อไอเราก็อยากได้ปืนอย่างนี้นะฮะ
เออ แล้วก็ยกศพขึ้นมาก็
โอ้
ตุ้ม
ระเบิดทับไว้อย่างนี้นะฮะ
โอ้ นั่นแหละ
อ๋อบางทีเราไปอยากได้ของที่เราแบบ
ใช่ใช่เออ
โอ้มันจะวางกับดักเราเอาความ
ใช่
ใช้ความโลภเป็นเป็นกับดักนะฮะ
เออ
ในรุ่นนั้นถ้าเกิดผู้พันได้ไปลาวต่อคงจะเท่น่าดูนะ
ผมผมจะไปเหมือนกันพอดีเขาเลิกก่อนไง
ลาวก็น่าจะยุติวันปีหนึ่งหกนะฮะ
เออประมาณประมาณนะหกหนึ่งเจ็ดประมาณนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ประมาณนี้นะครับ
มากกว่านั้น
ไม่เกินหนึ่งเก้านะหนึ่งประมาณหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วเนี่ยยุติสงคราม
เออเออเออ พอผมเป็นนิสิตมาใหม่ผมยังฝากรุ่นพี่เข้าไป
ขอพาเพื่อนสมาชิกย้อนเวลากลับไปประมาณปีพศสองพันห้าร้อยสิบสอง ปลายปลายปีนะครับ เรื่องก็มีอยู่ว่ามีทหารนายหนึ่งนะครับ ซึ่งก็สมัครใจไปรบในกองพลเสือดำนะครับ ซึ่งท่านเองก่อนที่จะไปรบในเวียดนามนั้น ก็ต้องมีการฝึกทบทวนนะครับ วิชาอาวุธนะฮะแล้วก็วิชาในการดำรงชีพในป่าหลายๆอย่างนะครับ ตามแบบฉบับของทหารอเมริกันนะครับ ซึ่งก็ไปฝึกที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เพราะว่ามีสภาพภูมิอากาศคล้ายกับประเทศเวียดนามนะครับ และก็สิ่งหนึ่งในวิชาอาวุธที่นายทหารท่านนี้ชอบมากก็คือ ปืนพกสั้นแบบปพแปดหกหรือว่า เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่ง เอ หนึ่ง นะครับ หากจะพูดว่าในสมัยปี สองพันห้าร้อยสิบสอง สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ ถ้าเกิดทหารท่านใดมีปืน สิบเอ็ด มม นะครับ โอ้โห จัดว่าไม่ธรรมดาเลยนะครับ ในสมัยนั้นนะครับ เป็น ทหารชั้นประทวนก็จะไม่มีโอกาสได้ ใช้ปืน สิบเอ็ดมมนะครับเพราะว่าเป็นปืนที่เป็นอัตราใจของนายทหารนะครับ แต่ว่าไปฝึกที่กาญจนบุรีครั้งนี้ล่ะได้ลองหยิบจับเล่นนะครับได้ลองทำการยิงนะครับเกิดความประทับใจมากนะครับ และเมื่อวันหนึ่งนะครับประมาณต้นต้นปี สองพันห้าร้อยสิบสาม นะครับ กำลังพลชุดนี้ก็พร้อม ที่จะเดินทางไปปฏิบัติภารกิจราชการสงครามในประเทศเวียดนามนะครับ ก็ เมื่อไปถึงเวียดนามนะครับ ในระหว่างที่ทำการรบนะครับท่านเองก็เล่าให้ฟังนะครับว่าการวางกับดักของเรา เวียดกงนี่เยอะมากนะครับ เยอะประเภทที่ว่าเดินต้องเหยียบรอยเท้ากันตามกันเลยนะครับ พลาดไม่ได้นะครับพลาดคือชีวิตนะครับ ผมเองเคยได้สอบถามท่านนะครับว่า ไปเวียดนามเนี่ย เคยมีใครเอาปืนแบบ สิบเอ็ดมมมาเสนอขายให้ไหมนะครับ ซึ่งตัวท่านเองท่านบอกว่า ไม่เคย แต่ว่าในสงครามเวียดนามเนี่ยมีปืน สิบเอ็ดมมให้เห็นเยอะเลยนะครับ แล้วก็เคยมีตัวอย่างให้เห็นอีกเยอะนะครับในกรณีแบบนี้นะครับ กรณีที่ว่านะครับท่านเองบอกว่าก่อนที่จะออกลาดตระเวนนะครับ ก่อนที่จะออกไป minicab นะครับ minicab ก็คือเป็นการ ส่งทางอากาศนะครับก็คือ ยกพลทางเฮลิคอปเตอร์นะครับ คล้ายๆกับหนังเรื่อง We Were Soldiers นะครับเรียกเขาว่าวีรบุรุษอย่างนั้นนะครับ เป็นคล้ายๆทหารม้าอากาศนะครับนั่นคือ minicab นะครับ ก่อนที่จะออกไปปฏิบัติการนะครับท่านผบ.ร้อยหรือว่าผู้หมวดท่านจะสั่งก่อนนะครับว่า สิ่งที่เห็นนะครับในสนามรบนะครับ ไม่ควรที่จะนำกลับมานะครับ ไม่ควรที่จะแตะต้องนะครับ ดังเช่นมีครั้งหนึ่งนะครับซึ่งท่านเองก็มีหนังสือมีรูปภาพให้ผมดูเยอะแยะหมดเลยนะครับ ผมเองก็ไม่กล้าลงรูปภาพนะครับ มีการกวาดล้างนะครับแล้วก็มีการต่อสู้นะครับแล้วก็ศพของเวียดกงจำนวนหนึ่งนะครับที่เอากลับไปไม่ได้นะครับ มีหลายสิบนะฮะหลายสิบศพเลยนะครับ แล้วก็ ที่เขาไม่เอากลับไปหรือเอากลับไปไม่ได้นี่ทำให้เราคิดนะครับว่าบางทีนะครับ ไอ้ปืนแบบ สิบเอ็ดมมนี่แหละเขาจะเสียบไว้ที่ข้างๆเอวของศพทหารเวียดกงนะครับ ซึ่งก็บางทีนะครับเขาก็จะให้ศพนั้นนอนทับระเบิดไว้นะครับ บางทีไฟฉายลักษณะตัว L ที่เราเคยเห็นนะครับ เขาก็จะ มีการทำระเบิดแทรกไว้ข้างในนั้นนะครับซึ่งตามที่เสียงของ นายทหารท่านนี้พูดผมฟังนะครับก็เป็นการที่ใช้ถ่าน spark กันก็จะเกิดการระเบิดขึ้นมาทันทีนะครับ แล้วก็ปืน ยู เอส เนี่ย ถ้าเกิดใครไม่เชื่อมันเคยมีกรณีศึกษานะครับ ก็คืออยากได้ปืน ยู เอส กลับเมืองไทยอ่ะ ก็ไปคว้าเอาศพพลิกศพเพื่อจะเอาปืน ยู เอส นะครับสุดท้ายแล้วศพนั้นก็นอนทับระเบิดอยู่นะครับก็เกิดการเจ็บตายขึ้นมานะครับ จึงมีเรื่องเล่าเรื่องห้ามกันว่าของในสงครามห้ามนะฮะห้ามไปเอาของเขานะครับ ถ้าเราลองฟังอย่างนี้นะครับ เรื่องนี้จึงเป็นเรื่องเล่าจากสงครามเวียดนามที่ส่วนหนึ่งนะเป็นประสบการณ์ของท่านนะครับท่านเล่าให้ผมฟังนะครับผมเองก็เคยไปสัมภาษณ์ท่านไว้ในช่องของช่องดำนะครับ ก็เกือบตายเพราะอยากได้ปืน ยู เอส ครับ เรื่องนี้คาดว่าหลายๆท่านก็เคยจะได้ยินนะครับได้ยินจากเราทหารที่เคยไปร่วมรบในต่างประเทศนะ หรือว่าเขาไล่ล่าปราบปรามผอคอในสมัยไทยก็ก็เคยจะมีกรณีอย่างนี้นะครับ ของแบบนี้บางทีก็เขาเอาความอยากได้ของเรานะครับมาเป็นเครื่องมือในการกำจัดเราอีกทีนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์นะครับหรือว่ามีสร้างความบันเทิงให้กับท่านไม่มากก็น้อยนะครับแล้วก็ ถ้าเกิดชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อที่ไม่พลาดในคลิปต่อไปนะครับแล้วก็คลิปหน้าจะมีเรื่องอะไรพูดคุยกันก็อย่าลืมนะครับส่วนวันนี้ ขอบคุณทุกท่านครับผมสวัสดีครับ